สวัสดีครับ พวกเราทีมงานช้างพระครูบาไก่นะครับ วันนี้มาชม วิถีชีวิต ลูกควานนะครับ นะครับ น้องซีวิว กับน้องภูผาครับ รอนะครับแต่ละวัน เราก็จะตัดหญ้ากันทุกวันนะครับ ทุกเย็นนะครับนี่ครับ นี่ ควานเหลากับควานพินก็ตัดหญ้านะครับ เด็กๆก็ต้องนั่งรอนะครับนี่ วันนี้ที่คำปักดาวนะครับ แปลงหญ้าของรองปัญญานะครับ นี่ครับ มอบช้างเอมอบหญ้าให้ช้างพระครูบาไก่ นะครับ พอได้กินกันนะครับ วันนี้ ฝากอนุโมทนาสาธุนะครับ กับรองปัญญานะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ ให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนานะครับ ท่านใด อนุโมทนาสาธุ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับ ให้สมใจนึกสมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับ แปลงหญ้าที่คำปากดาวนะครับ ของรองปัญญาครับ มอบให้ช้างพระครูบาไก่นะครับ ก็จะนั่งกินขนมรอพ่อนะครับ ตัดหญ้านะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ <coughs> อันนี้ก็ได้จะเต็มรถนะครับ เลยครึ่งแล้วครับ อีกประมาณ สามสี่ หอบก็เต็มแล้วนะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่เห็น คลิปวิดีโอนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ช่วยกันนะครับ ให้ลองปัญญานะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ท่านใดอนุโมทนาสาธุนะครับ ขอให้ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนานะครับ อันนี้นั่งตัดเลยนะครับนี่ เนื่องจากลืมมีดนะครับ <coughs> อาวุธประจำกาย
นั่นสั้นต้องนั่ง ลืมอาวุธประจำกายแล้ว
อืม
อุ้ย
เอา ตดอีกเว้ย พอได้กินนะครับ ได้ความอนุเคราะห์นะครับ จากรองปัญญานะครับ มอบ แปลงหญ้าให้ช้างนะครับ พระครูบาไก่ได้ตัดกินนะครับ ที่นี่บ้านคำปักดาวนะครับ อืมก็นี่ นั่งรอ นี่ครับวิถีชีวิต ควานช้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ตกเย็นตัดหญ้า ตอนเช้าก็ตัดหญ้าครับ เลี้ยงควาน เอ้ยเลี้ยงช้างอาบน้ำ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุนะครับ ร่วมกันนะครับ ขอให้ลองปัญญาบ้านคำปากดาวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท่านใดอนุโมทนาสาธุครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดขอให้สมใจนึกสมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ